สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องจตุพรฟาร์มนะครับวันนี้เราจะพาทุกคนนะครับมาดูนะครับผมว่า อาหารลดต้นทุนที่เราทำใน ช่วงนี้นะครับก็คือกากมันสดหมักยีสต์นะครับซึ่งเราได้หมักใส่ถังสองร้อยลิตรนะครับแล้วก็ แพ็คใส่ถุงแบบนี้นะครับส่วนนี้ก็คือกากมันสดที่เหลือจากการหมักนะครับเราก็เอามาฝึกให้แม่วัวได้กินนะครับว่าฝึกให้เขากิน ให้เขากินเป็นนะครับอัตราการให้นะผมเราก็จะให้ประมาณ สองถ้วยนะครับต่ออาหารข้นหนึ่งถ้วยนะครับผมเราก็จะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่นะครับไปเทให้ประมาณนี้ นี่นะครับ แล้วเราก็จะขยำขยำขยำแบบนี้นะครับ เพื่อฝึกให้แม่วัวเขาได้กินนะครับซึ่งเขาไม่เคยกินมาก่อนนะครับเราก็ต้องฝึกความเคยชินให้กับวัวเราด้วยนะครับ ฝึกให้กินทุกวันนะครับจนกว่ากากมันหมักยีสต์ของเราจะ เป็นนะครับเราจะหมักไว้ประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วันนะครับ นี่เลยครับก็จะประมาณนี้เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะผมแล้วก็ตักเพิ่มเข้าไปนะครับจะเป็นสองต่อหนึ่งนะผม อ่ากากกากมันหนึ่งเอ้ยกากมันสองส่วนนะผมแล้วก็อาหารข้นหนึ่งส่วนครับเราก็จะขยำขยำขยำให้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาไปให้แม่วัวฝึกกินนะครับมาดูกันนะผมว่าแม่วัวเราจะกินไหมนะครับ นี่นะครับตามที่เห็นเลยนะครับกินแบบนี้เลยนะครับนี่คือวัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับตัวนี้เป็นแม่ลูกนะครับ เราก็ให้กินนะครับ พอเราฝึกเขาก็กินครับค่อนข้างกินดีนะครับตัวนี้ กินค่อนข้างโอเคนะครับกินเยอะด้วย ตอนที่ผมให้เขานี่เขากินดีมากนะครับเราก็พอเขากินหมดเราก็ให้เขาเพิ่มได้นะครับแต่ว่าอย่าให้มากเกินไปนะครับไม่งั้นจะเกิดการท้องอืดนะครับ ส่วนความอ้วนความผอมก็ประมาณนี้ครับซึ่งเขาเป็นวัวให้นมลูกก็จะผอมนิดนึงครับซึ่งตัวนี้ กินไม่ค่อยเก่งนะครับเราก็เลยต้องให้กากมันทีละน้อยๆครับค่อยๆเพิ่มไปนะครับสำหรับวัวตัวไหนที่ไม่ค่อยกินนะครับ เขาก็จะผอมๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้แยกแยกแยกลูกออกไปแล้วนะครับนี่ครับเราก็ฝึกให้เขากินครับ ควรเริ่มฝึกจากทีละน้อยๆก่อนนะครับส่วนส่วนตัวไหนที่กินเก่งอยู่แล้วเราค่อยให้มากขึ้นนะครับส่วนตัวนี้เป็นวัว ท้องนะครับตัวนี้เราก็ให้กินนะครับเขาท้องได้ประมาณสามเดือนแล้ว เราก็เลย เอาลองให้เขากินดูซึ่งวัวตัวนี้ก็กินเก่งครับกินค่อนข้างเก่งเลยแล้วก็ให้ปริมาณที่เยอะพอสมควรนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นวัวที่อ่า เพิ่งผสมไปนะครับเราก็ให้กินเขาก็กินเก่งนะครับช่วงแรกๆตัวนี้ช่วงแรกกินดีมากครับพอผ่านพอผ่านมาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ เราต้องเปลี่ยนเป็นสูตรน้ำครับตัวนี้เราต้องแบบเอาน้ำผสมเข้าไปนะครับคลุกเคล้าอาหารข้นน้ำแล้วก็กากมันสดนะครับส่วนตัวนี้เป็นลูกวัวนะครับเป็นวัวตัวผู้ ตัวนี้เป็นวัวที่ไม่ได้กินนมแม่ครับก็จะผอมๆเป็นผอมๆไปนิดนึงนะครับ เราก็จะฝึกวัวให้กินประมาณนี้นะครับ ซึ่งหลังจากกินเสร็จนะครับผมเราก็ตามด้วยฟางนะครับ ซึ่งหญ้าผมไม่ค่อยได้ตัดให้เท่าไหร่นะครับ คอกนี้ก็เป็นคอกที่ อ่าเป็นเหมือนคอกลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนในการเลี้ยงมากครับ คอกนี้ที่ผมทำอยู่ นี่ครับ กินเสร็จก็กินฟางครับ ให้ฟางให้พอเพียงครับ ให้เขามีอะไรไปเคี้ยวเอื้องนะครับ ใน กระเพาะเขานะครับ ยังไงนะผมถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ หรือใครมีคำแนะนำในการลดต้นทุนด้านอาหารวัวนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องจตุพรฟาร์มด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับผม โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ